แฟนกำลังมองหาราวตากผ้าแบบนี้ที่เมืองไทย ที่ไหนเขาทำขาย ใครรู้บอกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย หมุนได้หมดรอบเลยนะคะเนี่ยแล้วก็มี แบบนี้ค่ะ สำหรับ หมุนหรือว่าสำหรับที่จะปรับ แต่พี่อนัทไม่กล้าปรับนะคะ เพราะว่า เขาปรับกันไว้แล้ว เนี่ยค่ะเขาจะทำแบบนี้ ก็จะเห็นมีเยอะนะคะ ทีนี้บ้านเราไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะ คือตากเสื้อผ้าได้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย เยอะเลยนะคะ เนื้อที่ก็ ไม่เยอะมากนะคะ ไม่ต้องมี2อัน3อันนะคะ แค่อันเดียวอันนี้คุ้มเลย ทีเดียวนะคะ บ้านเราซื้อที โอ้โห หลายแผงอะค่ะ แฟนเขาก็เลยบอกว่า เขาอยากได้แบบที่ Australia พี่นัทว่าเอ๊ะมันมีขายที่ไหน ก็เลย เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อว่า ใครมี แหล่งที่จะแนะนำนะคะ ว่าที่เขาทำขายเสื้อผ้า ที่เขาทำที่ตากเสื้อผ้าขายอะค่ะ แบบเนี้ยดูพี่ธนัทตากผ้าดิ <laughs> ไม่เรียบร้อยนะคะ คือรีบ เนี่ยค่ะ ข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าน่าเป็นจะเป็นเสายึดแต่พี่ธนัทไม่กล้าปรับนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะยึดมีตัวเหล็กยึด คือทำดีอ่ะ เนี่ยค่ะ ตรงแถวนี้ก็ให้เอาไว้สำหรับตากกางเกงในตากเสื้อผ้าที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ส่วนด้านนอกก็เป็นแบบตากชิ้นใหญ่อะค่ะ ก็เลยเอามาแชร์เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ถ้าบ้านเรามีที่ไหนขายอะค่ะ ก็ทำขาย ก็อยากให้ เพื่อนๆแชร์นะคะ เพราะว่าพี่ธนัทอยากได้แบบนี้ คือแฟนก็อยากได้เหมือนกัน คือราวตากผ้าที่บ้านนะ 5-6 อันเลยอะค่ะ ที่เมืองไทยอะแฟนบอกว่า มันเยอะ นะคะ มันเยอะมาก แล้วก็สงสารคนเดินตากด้วย แกบอกงั้น ก็อยากได้แบบนี้อันเดียวเลย ไม่เปลืองเนื้อที่ด้วยนะคะ ตกเย็นนะคะ สังเกตเห็น อ้าว เปลี่ยนด้านไปแล้วนะคะ คือจากที่ไอตัวสีฟ้าจะอยู่แถบนี้ ตอนนี้ตัวเสื้อตัวสีฟ้าไปอยู่แถบโน้นแล้วนะคะ ก็แสดงว่า ลมเขาหมุนให้อะค่ะ ลมพัดแล้วหมุนไปเอง ก็เท่ากับว่าเสื้อผ้านี่เราจะโดนแดดทุกด้านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เมื่อก่อนก็อยู่แถบเมื่อเช้านี่อยู่แถบโน้นนะคะ ตอนนี้หมุนมาอยู่อีกแถบหนึ่งนะคะ คือแถบตะวัน เนี่ยค่ะ เพราะโดนเขาก็จะได้โดน แดดเต็มๆ